ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับนี่ดูซูมให้เห็นใกล้ๆเลยนะครับนะฮะลวดลายของเขาขอบ สิบเก้า ตัว minor change นะครับ อันนี้เรียกว่าลายจัดเต็มครับผมพร้อมยางโตโยตรงรุ่นเลยนะครับนี่นะฮะโอ้โหเป๊ะ อันนี้เขาเรียกว่าเป๊ะเลยครับ ขนาดยางนะครับ สองสองนะครับ ห้าห้าสิบเก้า นะครับ แบบนี้เขาเรียกว่า นางฟ้าครับผมนะฮะล้อสภาพนี้นะครับ แล้วก็ล้อลายนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าหายาก หนึ่งในล้อหายากเลยครับ นะฮะน่าจะเป็นล้อที่หายากที่สุดล้อหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ นะเมื่อใส่กับตัวรถเนี่ยแน่นอนครับผมความเข้ากันความลงตัวแล้วก็การใช้งาน นะครับ ล้อเก่าเราก็รับเทิร์นด้วยรับบัตรเครดิตผ่อนได้สิบเดือนนะครับถ้าต้องการนะครับต่างจังหวัดเราก็จัดส่งให้นะครับ ถ้าต้องการล้อประเภทนี้นะครับโทรมาสอบถามเราได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ หรืออีกเบอร์หนึ่งก็ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ เก้า เจ็ด สี่ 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 ครับ ขอบคุณนะครับ